สวัสดีค่ะ โค้ชจิ๊กค่ะ วันนี้นะคะโค้ชนะคะนำสามวิธีนะคะที่จะสร้างความโชคดีให้กับคุณมาฝากนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากโชคดีนะคะ คุณนะคะต้องทำแบบนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือคุณต้องเลิกพูดเรื่องราวลบๆให้กับตัวเอง เลิกพูดตอกย้ำสิ่งแย่ๆให้กับตัวเอง เช่นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบบอกตัวเองว่าอุ้ยฉันนี่มันห่วยแตกจริงๆเลย ฉันนี่มันทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำไมฉันมันโชคร้ายขนาดนี้ ทำไมเรื่องแย่ๆมันต้องเกิดขึ้นกับฉัน เห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะ มีคำพูดแย่ๆ มีคำพูดแบบนี้ให้กับตัวเองนะคะ คุณรู้ไหมพลังคำพูดของคุณมันเกิดจากนะคะ สมองของคุณเกิดจากความคิดของคุณที่มันปล่อยออกมา เมื่อคุณคิดคุณก็จะพูด เมื่อคุณพูดออกมาคุณก็จะปล่อยคำพูดแบบนั้นนะคะ ส่งออกไป โลกนี้มันเป็นโลกแห่งพลังงาน และตัวคุณก็มีพลังงานเช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ที่คุณพูดเรื่องราวแย่ๆ พูดนะคะ ตอกย้ำตัวเองในสิ่งที่มันนะคะ ลบๆนะคะพูดคำพูดที่ทำให้คุณเสียพลังนะคะ มันจะทำให้สิ่งนั้นถูกดึงดูดเข้ามาเกิดเหตุการณ์แย่ๆในชีวิตของคุณ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณก็ต้องพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง อุ้ยฉันมันเก่ง ฉันมันยอดเยี่ยม ฉันทำอะไรก็สำเร็จ เห็นไหมคะ พลังคำพูดนะคะ มันจะสามารถทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ที่มันแย่ๆตอนนี้เป็นเรื่องที่มันสร้างความโชคดีให้กับคุณนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็คือให้คุณนะคะ อยู่ห่างจากสภาพแวดล้อมที่มันลบๆ หรือออกห่างจากคนที่มีพลังลบนั่นเอง พูดลบๆ พูดเรื่องแย่ๆ อย่างเช่นคนที่เขาชอบวิจารณ์คนอื่น ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น ชอบนะคะ นำเรื่องราวแย่ๆมาเล่าให้คุณฟัง นำข่าวลบๆมาเล่าให้คุณฟัง หรือแม้แต่พวกละครน้ำเน่าหรือว่าข่าวที่มันเป็นข่าวนะคะ ที่ทำให้ฟังแล้วหดหู่หัวใจนะคะ ให้คุณออกห่างจากสถานการณ์นั้นๆ จากสภาพแวดล้อมแวดล้อมนั้นๆนะคะ คุณรู้ไหมถ้าคุณนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะ ที่มันลบๆแบบนั้น คุณนะคะ ตัวคุณมันก็จะเวียนนะคะ เป็นวังวนอยู่ในพลังงานแบบนั้น มันจะทำให้คุณดึงดูดเรื่องราวแบบนั้น สิ่งแย่ๆแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็จะไม่มีทางที่จะโชคดีนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ วิธีที่สามก็คือให้คุณนะคะ บอกตัวเองนะคะ บ่อยๆ บอกตัวเองซ้ำๆนะคะ ฉันคือคนโคตรโชคดี ฉันมันโคตรโชคดี ฉันทำอะไรก็โคตรโชคดี ฉันไม่ทำอะไรก็ ดีไปหมด คุณเห็นไหมคะ พลังคำพูดสิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าคุณบอกตัวเองเป็นคนโชคดี คุณจะเริ่มนะคะ มองหาสถานการณ์หรือโอกาสนะคะ ที่มันทำให้คุณนะคะมีพลัง เช่นวันนี้นะคะ ถ้าคุณบอกตัวเองว่า โอ้ย ฉันเป็นคนโชคดีจังเลยนะคะ คุณจะมองหานะคะ มองหาสิ่งรอบๆตัวที่มันทำให้คุณโชคดี เช่นคุณอาจจะเป็นคนที่สำนึกรู้คุณ กตัญญูรู้คุณนะคะ ต่อสิ่งต่างๆนะคะ คุณมองเห็นมองหาความโชคดีในสิ่งรอบๆตัวของคุณ อุ๊ย อย่างเช่น วันนี้ฉันโชคดีจังเลย มีครอบครัวที่น่ารัก ฉันโชคดีจังเลยที่มีแฟนที่รักฉันมาก ฉันโชคดีจังเลยที่มีบ้านให้อยู่อาศัย ฉันโชคดีจังเลยที่มีข้าวกินในวันนี้ ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันได้ตื่นมามีลมหายใจอีกวันหนึ่ง คุณเห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวของคุณมันอาจจะไม่ได้เลิศเลอเพอร์เฟกต์ บ้านของคุณอาจจะไม่ได้สวยหรู อาหารที่คุณกินก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึก สำนึกรู้คุณ หรือมองเห็นความโชคดีในสิ่งนั้นๆที่มันอยู่ในชีวิตของคุณ คุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้น สิ่งดีๆนั้นให้เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วความโชคดีนะคะ มันก็จะเริ่มเข้ามาในชีวิตของคุณเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เมื่อคุณเป็นคนที่เป็นคนกตัญญูรู้คุณนะคะ ตอบแทนบุญคุณด้วยการขอบคุณนะคะ เห็นไหม สามวิธีนี้สร้างความโชคดีให้กับคุณได้ง่ายๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ